ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับผม ก็วันนี้ผมจะมี Quick Tip สั้นๆ ง่ายๆมาเสนอกันนะครับ เนื่องจากมี ลูกเพจเรานะครับสอบถามมาว่า รูปประมาณนี้นะครับ ทำยังไงนะครับ จริงๆทำได้2แบบนะครับแบบแรกก็คือเรา เซฟตั้งแต่ตอนที่อยู่เป็น SketchUp นะครับ อันนี้เป็นงานตัวอย่างของลูกค้าผมเนาะ เซฟตั้งแต่ตอนที่เป็น SketchUp ก็คือไม่เปิดไฟล์ในส่วนของหลังคาไว้นะครับ ปิดไฟล์หลังคากับตัวฝ้าเนาะ เสร็จแล้วก็ save as มานะครับไม่ให้เขาโชว์หลังคา ตอนมาเปิดในเนี้ยมันก็จะไม่มีหลังคาเนาะแต่อีกแบบหนึ่ง ที่ผมจะมาแนะนำก็คือใช้การตัด section นะครับ อันนี้จะเป็นงานของลูกค้าผมที่ผมทำให้เนาะ ลักษณะที่เราจะทำก็เป็นเหมือนกับ ตัด section ใน SketchUp นะครับ ไปที่เครื่องมือตัวนี้นะครับ คลิกที่เครื่องมือเสร็จแล้วใช้ตัวนี้นะครับ Clip Plane อันนี้จะตัดที่ Landscape นะครับผมไม่ต้องการตัดที่ Landscape เนาะ ผมจะใช้ตัวนี้นะครับ คลิกแล้วก็ตัดเลยนะครับ ประมาณไหนก็เอา ลงนิดนึง แล้วแต่เรานะครับเอาประมาณนี้ก็ได้นะครับเสร็จแล้วก็ คลิกที่ select นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง move เนาะ move up move on เลื่อนขึ้นเลื่อนลง ให้ได้ ตามที่เราต้องการนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ไปที่ Photo นะครับ เลือกซีนเข้ามา สมมติประมาณนี้นะครับแล้วก็เลือกซีน เลือก เอฟเฟกต์นะครับ เสร็จแล้วลองคลิกดู เราก็จะได้ภาพประมาณนี้นะครับก็เหมือนเป็น show plan เนาะ ก็หวังว่าเดี๋ยวแล้วก็เดี๋ยว render ให้ดูเลยนะครับ ก็จะได้ภาพอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สามารถ present ได้อีกแบบหนึ่งนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับผม สำหรับวันนี้ผมน่าจะมีแค่นี้ครับก็ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ